And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับซีซั่นที่ หนึ่งร้อย ซีซั่นว่าไงวัยรุ่น รวมนักเตะอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในเกมนะครับ เราได้คุณนายนะครับผมตอนแรกเขาชื่อคุณวินนะ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นคุณนายนะ ไปรอชิงแล้วนะครับ มาดูอีกคู่หนึ่งนะครับ ระหว่างคุณปูนกับคุณซันนะครับ มาจากคลับเดียวกันด้วยนะครับ ใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศกับคุณนายไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมปูนจากคลับซามูไร ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมซัน ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ผลงานการแข่งใน บี ซี แอล ของทั้งคู่นะครับ คุณปูน บี ซี แอล Ranking อันดับที่ สี่สิบเจ็ด ครับ ลงแข่งมาแล้ว สิบเจ็ด ครั้ง ทำได้ดีสุดก็คือได้อันดับที่ สาม มา หนึ่ง ครั้ง อันดับที่ สี่ หนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วนคุณซันนะครับ บี ซี แอล Ranking อันดับที่ สามสิบสาม ลงแข่งมา ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เคยได้รองแชมป์มา หนึ่ง ครั้ง อันดับที่ สี่ สอง ครั้งนะครับ line up การจัดทีมนะครับ ฝั่งของคุณปูนใช้แผนหลัง ห้า เลยนะครับ ห้า สอง หนึ่ง สอง ผู้รักษาประตูเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับ เซนเตอร์ สาม คน เปาตอเลส ดาโย อุปาเมกาโน อีแดมิลิเตานะครับ แบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวิสครับ แบ็กขวาอัลเบิร์ตเฟเล มิดฟิลด์ตัวรับดีแคนไลส์กับเดวิดเบคแฮมนะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกเนมาครับ คู่หน้าเป็นมาคัสแรดฟอร์ดยืนคู่กับดูซานวลาโฮวิชนะครับ ค่าพลังทีมไม่จำกัดนะครับ แต่อายุนักเตะในเกมทุกคนต้องไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ ทางฝั่งคุณซันนะครับใช้ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับ ประตูเป็นจุลจิตดอนนาลูมานะครับ คู่เซนเตอร์ลูเบนดีอาร์สกับอัลเบิร์ตเฟเลนะครับ แบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวิสไอคอนเหมือนกันนะครับ แบ็กขวาฮาซานซาลิฮามิซิสครับ มิดฟิลด์ตัวรับชาบี้อลองโซ มิดฟิลด์ตัวกลาง สอง คนเดวิดเบคแฮมกับเอดูอาโดคามาวิงกานะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกเนมาครับ คู่หน้ามีมาคัสแรดฟอร์ดคนหนึ่งที่ใช้เหมือนกันอีกคนหนึ่งเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับค่าพลังทีมเนี่ยไม่จำกัดนะครับผมจัดมาห้าพัน
정말 기대됩니다.
ทั้งคู่เลยนะครับผมแต่ว่านักเตะในเกมทุกคน
오늘 날씨는 맑은 가운 데 야간 경기가 진행되겠습 니다.
ทุกเวอร์ชันนะครับใช้ได้หมดแต่อายุในเกมต้องไม่เกิน ยี่สิบสามปีครับเกมเริ่มแล้วนะครับทางฝั่งของคุณปูนเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดโมเดลของแมนยูทีมเย้านะครับได้ยิงก่อนเลยแรดฟอร์ดครับติดเซฟของดันนารุมาครับทั้งคู่ใช้ชุดโมเดลของแมนยูเหมือนกันเลยนะครับเพิ่ม
오늘 경기는 한준희 해설위 원과 함 께 보 내드리겠습 니다. 안녕하 십니까? 네, 안녕하 세요. 슈 팅! 선방입니 다. 끊어냅니 다.
buff ให้กับนักเตะไอคอนแมนยูอย่างแรดฟอร์ดเบคแฮมนะครับ
데이비스,
บอลเนี่ยกลับมาเป็นฝั่งของคุณปูนอีกครั้งหนึ่งครับได้บุกครับเนมายัดเข้าไปวลาฮวิสพลิกครับเข้าขวาไม่ยิงดีกว่าให้ที่แรดฟอร์ดบอลปิ้นแรดฟอร์ดจะเอาคืนไม่ได้ครับอลองโซลงมาช่วยเกมรับซาลิฮามิซิสจ่ายตรงนี้ไม่ดีครับเข้าทางเนมา
네이마 르,
fake แล้ว คามาวิงก้ามาแก้ตัวให้เพื่อนครับโอซานคาบักนะฮะคาบักลงแทนลูเบนดีอาสนะครับตามกราฟิกตอนแรกเราเห็นเป็นดีอาสนะครับลงจริงเป็นโอซานคาบักนะครับเอ็มบัปเป้ครับเอาละฮะคุณซันได้บุกบ้างครับเนมาเนมาฝั่งนู้นโดนเนมาฝั่งนี้แย่งบอลไปได้ครับแล้วฝากแล้วให้แล้วไปครับวลาโฮวิชให้อีกทีนึงแรดฟอร์ดไม่ทันครับโดนเหนียวเหนียวไว้นะครับผมจะวิ่งทำ
데이 비스 공간으로 찔 러줍니다. 네이마르, 네이마 르 오른쪽 잘 봤습니 다. 찔러주 는데요. 흘 렸어 요. 이 패스 는 그대로 골키 퍼에게.
speed ไม่ได้ครับบอลเข้ามือของดอนนารุมาครับออกไปทางด้านขวาครับเข้ามาวิงก้าเล่นสั้นครับเนมา
네 이마르
โอ้โหเบคแฮมลงไปดักเลยนะครับแต่ยัดตรงนี้แรดฟอร์ดพยายามเอาคืนยังได้อยู่ครับเนมาหมุนซ้ายหมุนขวาคืนมาที่ซาลแฮมิซิสครับงัดตรงนี้ได้หรือเปล่าคามาวิก้างัดอีกทีหนึ่งแรดฟอร์ด
기 회입니다. 볼 수 있을 지. 패스 올렸 어요. 어 렵죠.
มีตัวตีลังกาตีเคลียร์มานะครับอุปาเมกาโนดีแกไลส์แล้วจะสวนเลยครับคุณปูนเนมาให้ที่วลาโฮวิสครับอัลเบิร์ตเฟเรเติมขึ้นมาเบิร์นโอ้โหซิกแซกครับแต่เอาทางไม่ออกเลยไปทางไหนวลาโฮวิสหักเข้ามาโอ้ไม่หักครับอัลเบิร์ตเฟเรบอกไม่เหมือนกันที่นัดไว้
네이마 르 네이 마르 한 번에 롱 패스. 뒷공간 으로 스루 패 스.
<laughs> บอลไปเข้ามือของดอนดารุมาทั้งคู่เนี่ยก็มาจากคลับเดียวกันนะครับเชื่อว่าน่าจะ
길게 연결하는 패스.
เล่นกันบ่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นน่าจะรู้ฝีไม้ลายมือกันเป็นอย่างดีนะครับแต่มาถึงรอบนี้ก็ต้องใส่กันที่เลยครับเบคแฮมเปิดโอ้
네이 마르, 데이빗 베컴, 여기서 슛, 골포스트 에
ย ชนเสาครับไม่ได้เดวิดเบคแฮม
데이빗 베컴,
เกือบจะได้ครับคุณซันจากจังหวะปั่นไกลของเบคแฮมครับเบคแฮมฝั่งนี้มาบ้างครับแรดฟอร์ดพลิกสวย
마커 스 래시 포드 뒷 공간으로
มาที่เนมาเนมาแต่ไอ้ที่วลาโฮวิชยิงติดเซฟ
네 이마르 스루 패스 합니다. 때립니다. 골키퍼 선방!
<laughs> ประตูแรกยังไม่มายังไม่มาครับแล้วจะสวนทันทีครับมาแล้วเบคแฮมมาอีกครั้งหนึ่งครับเอ็มบัปเป้ตอกมาให้กับเนมาพลิกหลบให้ที่แรดฟอร์ดโดนอุปาเมกาโนคุณปูเนี่ยใช้เซนเตอร์สามคนเลยนะครับเจาะอาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่เกมรุกก็ขาดมิดฟิลด์ไปตัวหนึ่งนะฮะวิธีการเล่นคล้ายๆกันนะครับผมสำหรับแท็กติกของแผนทั้งสองแผนนี้นะครับ
스루 패스. 네이마르
บอลเป็นของคุณปูนได้บุกครับเนมา <coughs> บังเบียดแล้ว
그 나오네 요.
มีคามาวิงก้าครับลงมาช่วยดักด้วยนะครับ ออกมาทางด้านซ้ายบ้างครับอัลฟอนโซเดวิสเนี่ยครับพยายามบังคับกองหน้าลงมาช่วยดักด้วยนะครับคุณปูนดูฮะวลาโฮวิชครับจะลงไปเล่นหลังไปแล้วครับดูบังคับไปดักครับ
데이비 스 사비 알론소
แล้วจ่ายตรงนี้เนมาฝากอลองโซครับไปที่แรดฟอร์ดเอ็มบัปเป้ไขว้เก็บบอลแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
전방으로 길게 음바 페 슛! 골!
หนึ่งประตูต่อศูนย์มา แม่จังหวะจับบอล first touch สวยมากครับบอลแรกสวยครับมาเสียดาย
일 대 영 선제골로 앞서 나가는 맨체스터 유나이트 드.
อาจจะชินนะฮะกดข้าม replay กันไปแหมจะดูจังหวะสวยๆสักหน่อยนะครับผมไม่เป็นไรครับมาแล้วจังหวะเคลียร์คุณปูนนะครับมาแล้วมาเป็นหน้ากระดานเลยครับเวลาโฮวิสไทยที่แรดฟอร์ดด้านขวามีเนมาร์รู้ว่าจะทำแบบนี้แต่ว่าดักไม่ได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหขอไป
자, 이 대로 기 세를 탈 것 인 지 아니면 상 대 가 균 형을 맞 출 것인 지 이 다음 골이 또 중 요해지겠습 니다. 이걸 로 동 점.
ท่านผู้ชมด้วยนะฮะอาจจะมีการกดข้าม replay กันไปอาจจะชินนะครับอาจจะชินนะครับอลองโซ่ครับคามาวิงก้ายัดเข้าไปด้านในจังหวะเคลียร์
좋아 요. 경 기가 점점 재밌 어지거 든요. 네이 마르 수 비를 따돌리고 차 분하게 골 을 기록했 습니다.
นี่คุณปูนบังคับวลาโฮวิชนะครับลงมาช่วยดักด้วยนะครับบังคับกองหน้านะ
어,방금 장면은 어떻게 보셨나요? 이 렇게 슈팅이 좋은 선수를 위험 지역 에서 내버려두면 안 되 죠.
แล้วจะสวนขึ้นมาก็ต้องรอวลาโฮวิชนะครับผม
이건 수비가 방심한 거예요.
เติมขึ้นมาครับ เป็นได้ให้เธอแล้ว <laughs> เป็นได้ทุกอย่างให้เธอแล้ววลาโฮวิชบอกนะครับ
눈을 뗄 래야 뗄 수 없는 경기가 이어집니 다.
นั่นฮะ โน่นครับลงไปเล่นเกมรับอีกแล้วครับวลาโฮวิช
실적으로 분위기가 떨어질 수 도 있었 는데 빠 르게 잘 만회했어 요.
ผมเป็นกองหน้าครับพี่ ถ้าเขาพูดได้เขาจะพูดนะ
이대로 흐름을 이어나가는 게 중요합 니다.
คุณปูนบอก อย่าบนอย่าบนเล่นไปแรดฟอร์ดให้วลาโฮวิชให้อีกทีหนึ่งดีแคลไลซ์ได้โยนแล้วครับเปิดเข้าไปด้านในโอ้
스루 패스. 좋아요.자, 올려주 는데요. 이 찬스가 해결되지 않습니 다.
ยผ่านไปหมดเลยครับแรดฟอร์ดเก็บไม่อยู่ บอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของคุณซันไปครับ
아, 실수가 나왔네 요.
เผลอแป๊บเดียวนี่เหลืออีกห้านาทีครึ่งแรกทั้งหมดแล้วนะครับ
와!
คามาวิงก้า ให้ข้างในครับคาบัก
데이비드 베커,
เดวิดเบคแฮมสังเกตการบังคับนักเตะคุณปูนให้ดีนะครับ
사비 알 론 소,
บังคับไปรอดักไว้นะครับดิคไลส์ดักได้หรือเปล่าได้ซะด้วยครับจังหวะนี้ ให้ข้างหน้ามีใครครับวลาโฮวิชหาตัวฝากครับเนมาเบิร์นเป็นสามเหลี่ยมไปฉลับนิดนึงฮะ
네이마르,
ทดศูนย์นาทีครับอ่ะยังได้ครับเพนี้บอลมาถึงตรงนี้แล้วให้เล่นต่อครับอาจารย์ไม่ว่าอะไรเอ็มบัปเป้ one two กับแรดฟอร์ดไม่ผ่านอุปามิกาโน่ครับแล้วบอมจุดพลุมาตรงนี้
공간을 노립 니다. 전반전 끝 났습니다.
เป่าหมดเวลาไปครับผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
십오 분 후식 이후에 후반전으로 돌입합니다.
รูปเกมค่อนข้างไวนะครับสวนกันไวทำชิ่งไวนะครับผมตามแบบฉบับของแท็กติกที่เลือกมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่บอกไปนะครับมาจากคลับเดียวกันก็คงรู้ฝีไม้ลายมือกันเป็นอย่างดีนะครับเอาละครับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับมีสลับฝั่งซ้ายขวากันแต่ว่ายังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองนะครับเอ็มบัปเป้หมุนครับบังแล้วหมุนหมุนแล้วหมุนแล้วมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วโดนแซะนิดนึงนะครับผม
후반 전 시작 됐습니다. 음 바페,
เป็นบอลของคุณปูนครับได้สวนจากยาวๆติดอลองโซอลองโซมาที่ซาลแฮมิซิสครับยัดเข้าไปด้านในอุปาเมกาโนดักอยู่ครับ บอลเข้าทางเดวิสจ่ายไวทันทีครับแรดฟอร์ดเก็บได้ตอกส้นมาวลาวิสครับเจ้าโหตรงนั้นมีคนลุมแรดฟอร์ดอยู่เพียบเลยสามคนครับแม่จ่ายเข้าไปตามสัญชาตญาณครับโดนดักเลย
데이비 스 찔 러줍니다. 끊었습니 다. 일단 키퍼에게
บอลกลับไปเป็นฝั่งของคุณซันครับ ซาฮามิซิส ไปที่คามาวินกา เนมาเอ้าติดเนมาฝั่งนี้ครับยังได้อยู่ครับแรด
네이마 르 오른쪽 으로
공간으로 패 스합니 다.
ฟอร์ด one two กับคามาวินกาครับข้างในมีเอ็มบัปเป้ครับคามาวินกาเปิดเข้าไปเอ็มบัปเป้เข้าฮอตโอ้ยิงโคตรเบาซ้ำอีกทีหนึ่งได้จนได้ครับสองประตูต่อหนึ่ง
멋진 콤비 플레. 자, 슈 팅! 아, 골키퍼 다시 한번 슛!
แม่พลาด พลาดดับแรกนะครับอาจจะยิงแบบแป๊กๆไปหน่อยนะครับดูอีกทีหนึ่งแป๊กมันแป๊กมันยิงบดดินหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ยังดีที่ดีเนเดสันนะฮะปัดบอลไม่ไปไหนนะครับ
후 반 초반에 골이 나왔습 니다. 음바페 키퍼 가 쳐낸 공 골대 로 밀어 넣습니다.
เข้าทางของเอ็มบัปเป้สามดับสองเข้าไปครับเอาละครับคุณซันขึ้นนำครับสองประตูต่อหนึ่ง
아,좋은 플레이를 보여주 네요. 세컨 볼을 예상한 머리로 위치를 잡고 있었죠. 옵사이드 라인도 놓치지 않고서 멋진 골을 만들어냈 습니다.
วลาวิส มาครับจังหวะเขี่ยของคุณปูนครับเสียไปแล้วลูกแรกนะครับผมระวังด้วยครับเนมางัดตรงนี้วลาโฮวิส
음바페 골을 기록합니다.
ขึ้นเข้าฮอตไม่ได้ครับ อ่า ก็จะเอาคืนจากลูกเขี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ได้ผลแล้วครับเอ้าแล้วจ่ายย้อนหลังเอ็มบัปเป้ครับบอลกลับไปเป็นฝั่งของคุณปูนอีกครั้งหนึ่งครับเบคแฮมมาที่วลาโฮวิสโอ้โหโดนลุมครับ
맨체 스터 유나이트 드 한 점 앞서 나갑니 다. 좋은 압 박입니다. 데이 비드 베커 끊었습니다.
<laughs> แลนฟอร์ดโดนลุมสองสามคนครับเวลาจะทำชิ่งเนี่ยคือคุณปูน
스루 패스입니다. 음 바페
บังคับนักเตะมาดักรอไม่ให้ชิ่งเลยนะครับ ดักบอลกลับมาได้ครับไลส์เนมาโอ้โหถ่ายไปก่อนครับแก้ไขจุดอับไปก่อนครับอัลเบิร์ตเฟเรยัดไปยาวๆวลาโฮวิสบังแล้วพลิกแล้วให้ที่เนมาเข้าขวายิงโอ้ติดบล็อกครับแล้วเซฟลูกนี้ดอนนารุม่า
네이마 르 슛!
โอ้โหถ้าผ่านบล็อกไปได้วิถีของบอลมีลุ้นเลยนะครับ มีกดหยุดเกมแล้วแต่บอลยังไม่ตายนะครับ บอลมาถึงแรดฟอร์ดอลองโซอลองโซให้ช่องนี้โอ้โดนบังมิดเลยฮะเนี่ยฮะคุณปูน
사비 알론 소 뒷공 간으로
บังคับนักเตะบังจังหวะ
길 게 찔러줍니다.
วิ่ง วิ่งหาทางนะครับวิ่งหาช่องของฝั่งของคุณซันหมดเลยนะครับวลาวิสได้บอลแล้ววลาวิสรอจังหวะไปกันสามคนสี่คนครับไลส์หมุนให้ที่แรดฟอร์ดจับแล้วยิงลูกนี้ไม่เหลือครับสองประตูต่อสองโอ้โห
마 커스 래시 포 좋은 찬 슛!
อ่าเอาจนได้แล้วครับ
다시 동점이 됐습니 다.
อ่าจังหวะเกมลุกก็
이거 진 짜 예측할 수 없는 경기 네요.
ให้แล้วไปให้แล้วไปให้แล้วไปเป็นหน้ากระดานเลยนะครับวลาวิสครับรับฝากแล้วก็ ให้ดีแคไลซ์หมุนนะครับมีเนมาด้วยนะครับเลือกไปที่แรดฟอร์ดครับจับ
좋은 퍼스트 터치 에 이어서 슛 까지 완벽했습 니다.
아, 득점 루트를 미리 생각해준 덕분에 멋진 골이 나 왔네 요.
แต่งนิดเดียวนะครับแล้วก็ยิงเข้าประตูไป สองสองแล้วครับกลับมาเสมอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พลิกแล้วจ่ายตรงนี้ครับแรดฟอร์ดแต่งนิดเดียวนะครับ ใช้จังหวะทำชิ่งไว้นะครับแล้วก็วิ่งกันมาเป็นหน้ากระดานนะครับเอาละครับบอลหยุดแล้วนะครับได้มีการขยับตัวสำรองกันแล้วครับ super sub ทีเด็ดของใครมีก็ใส่ลงมาเลยนะครับในช่วงนี้นะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ครับผมเมสันกรีนวูดนะครับแล้วก็ฟลอเรียนเวียสนะครับผมของคุณปูนนะฮะเปลี่ยนสามประสานหน้าครับฮาแลนด์นี่ต้องขาดไม่ได้เลยใครไม่มี feature ก็ใช้ base ได้นะครับ super sub เนี่ยขาดฮาแลนด์ไม่ได้จริงๆครับ
여기 서 선수 교 체를 요청합니다.
เอาละครับเหลือเวลาในสนามอีกประมาณสักยี่สิบกว่านาทีนิดๆครับ
오 늘 경기의 주 인공은 과연 누가 될 까요? 다음 골이 벌써부터 기대됩니 다.
ฟอร์ลันฟอร์ลันลงมาใหม่ครับงัดตรงนี้
강 팀끼리의 경기에서 는 역동을 펼쳐지길 기대하는 것 도 사실 이지만 그런 기회가 자주 있는 건 아니거 든요.
เฟอร์นันโดตอเรสครับฝั่งของ คุณซันที่เห็นตรงนี้มีดิโก้ฟอร์ลันกับเฟอร์นันโดตอเรสนะครับ
기회가 왔을 적에 결 정을 지 으면서 동점을 만듭니 다.
จะเปลี่ยนครบ สามคนเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูรายชื่อแรดฟอร์ดออกฮาแลนด์เข้ามาเปลี่ยนสามตัวนะครับคุณซันมาดูจังหวะของคุณปูนครับบอลเข้าทางอัลเบิร์ตเฟเรโดนกระแทกด้วยนะครับอ้าวแต่ว่าคาบักจ่ายไม่ดีครับเข้าทางดีแคไลส์มงเช็ดมาเวียสให้ไลส์ฮาแลนด์
엘링 홀란드
คืนมาไลส์เบิร์นไปฉลับยังเข้าทางกินวูดให้เวียสครับฮาแลนด์เบิร์นมากินวูดเข้าซ้ายยิง
슈팅! 멋진 선방입니다.
แก้ไขจังหวะคับแคบคับขันได้ดีนะครับคุณปูนหาจังหวะยิงหาจังหวะจบจนได้แต่ว่าก็ยังเข้ามือ
잘 막아냈 습니다.멋 진 선방이에 요.
찔러줍니다.
ของดอนนารุม่าครับ
엘링 홀란드
มาดูจังหวะของคุณซันบ้างครับเฟอร์นันโดตอเรสเล่นกับฮาแลนด์โดนอุปเมกา
스루 패스.
좋은 공 격이었어요.
โนดักครับ ให้มาที่ไลส์แก้ไขได้ครับฮาแลนด์พลิกจ่ายตรงนี้อ้าวเสียบมาแต่ไกลเลยฮะ
남은 시 간 동안 경 기가 어떻 게 될지 흥 미진진 합니다.
โดนจับฟาวครับบอลไม่ถึงแรดฟอร์ดนะครับอาจารย์ก็เป่าหยุดเลยฮะให้เป็นฟรีคิกของคุณปูนนะครับ
주 의 조치로 끝났습 니다.
เหลือเวลาประมาณสิบกว่านาทีนิดๆครับถ้าเสมอเก้าสิบนาทีนี้ต่อเวลาพิเศษนะครับถ้ายังเสมออีกก็ดวลจุดโทษครับเดวิสครับไม่ผ่านซานแฮมิซิสซาเลมิซิส
데이비 스 혼자서 치고 올라갑니 다.
아, 좋은 찬스였는 데 남은 시간을 생각하면 아쉽겠어 요.
ครับเดวิสหลุดตำแหน่งไปแล้วนะครับพาบอลมาเองแล้วจ่ายโอ้โหเสียบมาแต่ไกลเลยฮะอืมแล้วฉลับได้บอลคืนไปด้วยครับไลส์ให้ที่ฮาแลนด์รอจังหวะหมุนฮาแลนด์ให้ดีแคนไลส์ให้ต่อกีนวูดซ้ายลูกนี้ก็ยังติดเซฟของดอนนารุม่าแบบภาพเดิมเหมือนจังหวะเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
엘링 홀란 열렸어 요. 슈팅! 골키 퍼 선방! 좋은 기회를 놓치고 말았습 니다.
양 팀 모두 팽 팽하네 요.
ให้ฮาแลนด์เป็นตัวพักตัวหมุนนะครับ
오늘 경 기 마지막까지 눈 을 뺄 수 가 없을 것 같습 니다.
นี่ครับแล้วจ่ายมา คนจบเป็นกินวูดคนเดิมนะครับเท้าซ้ายเท้าเดิมฮะแต่ก็ยังติดมือของดอนนารุม่าเหมือนเดิมนะครับแต่จังหวะนี้บอลแรงนะครับต้องปัดออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุมครับเบคแฮมปั่นก้อยเข้าไปได้ฮาแลนด์โถมมงนี้ไม่ได้ครับแถวสองมีเดวิส
돈나 룸마 어려운 공을 잘 막았 습니다. 맨체스 터 유나이티 드 위험한 상황을 넘 겼습니다.
เก็บไม่อยู่เลยครับตอเลสลงมาช่วยดักด้วยเอาแล้วครับคุณซันจะได้สวนเลยครับเออร์ลิงฮาแลนด์มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังต้องไปเองครับ
아,좋 은 시도였 어요. 마지 막까 지 흥미 진진하 네요.
เพื่อนเติมมาช้าไม่มีตัวฝากครับเสียจังหวะสวนกลับไปเอ้าแต่ไปขโมยคืนมาได้ครับเบคแฮมมองหาฮาแลนด์เอาใหม่ครับฮาแลนด์ฮาแลนด์ให้ที่เฟอร์นันโดตอเรสฮาแลนด์ล้มไปแล้วครับ
맨체 스터 유나이 티드 볼 을 되찾아 옵니다. 엘 링 홀란 앞으로 찔러줍니다.
เบคแฮมถึงหรือเปล่าถึงครับเปิดเข้ามาด้านในตอเรสโขกลูกนี้โอ้โห
올 라가 죠.
ชนโคนเสาครับพี่น้องครับ
맨체스터 유나이티드 아, 기회를 살리지 못 합니다.
ดูครับฮาแลนด์ไปโดนชนครับ
양 팀 모두 결 정적인 한 방이 부족 합니 다.
คว่ำไปแล้วนะครับ แล้วมาตอเรสให้ที่เบคแฮมเปิดกลับมาที่ตอเรสโขกเต็มศีรษะเลยครับแต่ก็บอลโดนโคนเสาครับเหลี่ยมนอกนะบอลแม่
어 느 쪽에 서 균형 을 깨트 릴지 좀 더 지켜봐야 겠어 요.
ไม่เป็นใจครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เวลาตอนนี้เหลืออีกห้านาทีเท่านั้นครับอย่างที่บอกนั้นถ้าเสมอก็ต่อเวลาพิเศษนะครับ
데이비스
บอลเป็นของคุณซันได้หรือเปล่าก็ยังได้อยู่ครับเบคแฮมเฟอร์นันโดตอเรสอ้าวเบคแฮมไปขโมยขึ้นมาได้ครับฮาแลนด์ฮาแลนด์โอกาสนี้ต้องได้ไหม
끊어냅 니다. 엘링 홀란 엘링 홀 란
ข้ามคานครับเออร์ลิงฮาแลนด์
골대 오른쪽으로 빗나갑니 다.
โอ้โหจังหวะ
날카 로운 슈팅 이었습니 다만 살짝 빗나갔 습니 다.
สองสามครั้งติดของคุณซันนะครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำ ดูครับแหมกดแหมกดแรงไปหน่อยนะครับข้ามคานไปคืบหนึ่งนะ โอ้โหใจหายแวบเลยนะครับ เวลาก็ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆครับ เข้าสู่ช่วงท้ายนี่คือใครได้ประตูเนี่ย
알베르 페레
โอกาสสูงที่จะชนะเลยครับผมจะกลับมาลำบากเลยนะครับเวลาจะหมดแล้วฮาแลนด์อ้าวเวียดเวียดให้ที่กินวูดต้องออกมาแล้วยิงสวนเข้าไปเลยครับโอ้โห
엘링 홀란 받을 수 있을지 뒷공 간으로
ตัดสินใจเรียกดอนนารุม่าออกมาครับภาพเดิมคล้ายๆเดิมจังหวะคล้ายๆเดิมครับ
역전 에 성 공합니다.
เป็นฮาแลนด์เป็นตัวพักเนี่ยฮะเหมือนเดิมนะครับ
수 비를 따돌리고 득 점에 성 공했습니다.
แล้วให้เป็น ฟาเบียนเวียสนะครับผมแล้วตัวจบสุดท้ายเป็นกรีนวูดนะครับคือก่อนหน้านี้สองสามจังหวะนี่คือติดเซฟดอนนารุม่าหมดเลยนะครับแต่จังหวะนี้คุณซันตัดสินใจเรียกดอนนารุม่าออกมาโดนยิงสวนเลยครับ
다시 전정우가 오프더볼 움직임이 아주 좋았 거든요. 클 래스를 보여준 원더골 이었습니다.
역 전 종료 직전 역전골 을 기록합 니다.
เวลามันจะหมดแล้วครับจังหวะเขี่ยได้หรือเปล่าไม่ได้ทดสามนาทีครับหมดไปแล้วสองนาที
이 야, 이 렇게 앞 서 나가 네 요. 경 기 내내 그렇게 치열하게 주고받았는데 역 시 승부는 알 수가 없 어요.
ไลส์ให้ ฮาแลนด์ จะมาอีกแล้วครับกรีนวูดปั๊มกับอัลเบิร์ตเฟเลโอ้โหแต่ไม่ทันแล้วครับ
경 기 끝났습니다.
พยายามยิงจังหวะคล้ายๆกันมาสองสามครั้งนะครับเมสันกรีนวูดนะครับสุดท้ายมาทำสำเร็จ
대 역전입니 다. 드라마 같 은 명승부 가
ในครั้งสุดท้ายเลยครับก่อนหมดเวลาเป็นช่วงนาทีบาปเลยนะครับโอกาสยิงแปดครั้งนะครับเข้ากรอบแปดครั้งได้มาสามลูกนะครับครองบอลเท่ากัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยนะครับก็เฉือนเอาชนะไปนะครับผมเรานึกว่าจะได้เห็นแบบช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับสุดท้ายก็มาได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับผมนี่เป็นการเข้าไปชิงชนะเลิศครั้งแรกของคุณปูนนะครับระหว่างคุณปูนพบกับคุณนายนัดชิงนะครับใครจะเป็นแชมป์ซีซั่นนี้ติดตามรับชมนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ